ครับมาดูกันครับปริมาณของถ่านที่ได้ว่ามัน มากน้อยแค่ไหน ประมาณนี้นะครับคือ ถ้าลักษณะของฟืนนะครับที่มัน เป็นถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะลดลงไปประมาณนี้เลยนะครับคือลดไป ข้อหนึ่งเลยนะครับท่อนหนึ่งเลยของถัง ถังสองร้อยลิตรมันจะลดลงไปท่อนหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผมลองมาหลายรอบแล้วก็คือถ้าลักษณะของฟืนที่มันเป็นถ่านจริงๆมันจะลดลงขนาดนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามันเหลือเยอะๆเหลือแบบประมาณนี้นี่ อันนั้นไม่ต้องดีใจนะครับเทออกมานี่คือไม่เป็นถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนจะเป็นถ่านไม่หมดนะครับ เห็นมันเหลือเยอะ คิดว่าได้ถ่านเยอะไม่ใช่นะครับ พอ เราเก็บถ่านออกมาเทออกมาเสร็จจะรู้เลยว่า มันมีถ่านที่ไม่เป็นอยู่อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่เป็น ฟืนที่มันไม่เป็นถ่านนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ลักษณะนี้เปิดออกมาปุ๊บถ้าลดลงมาขนาดนี้นี่ ข้อหนึ่งขนาดนี้นี่รู้เลยว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเตานี้เป็นถ่านหมด แน่นอน แล้วก็ ใส่ไปยังไงก็มันก็ ยังคงสภาพ เดิมของมันอยู่นะครับ อันนี้เป็น ไม้สะเดาหรือเปล่าไม่รู้ จำไม่ได้สะเดา ตัดไว้นานแล้ว ใส่ไปก็ใส่ไปยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็ถือว่าถ้าเราไม่ได้ต่อมาอีก ครึ่ง ครึ่งหนึ่งนะครับของเตา เราก็จะได้ถ่าน ที่เหลืออยู่ในเตาสมมุติว่าถ้าเราใช้แค่เตาแบบสองร้อยลิตรท่อนหนึ่งนะครับ มันจะลดลงไปท่อนเพราะว่าเตามันจะมีแค่สามท่อนใช่ไหมครับมันลดลงไปท่อนหนึ่ง อ่าแล้วด้านล่างก็จะมีตะแกรง หนุนขึ้นมาอีกประมาณห้าเซน เกือบสิบเซนแล้วก็ ตัวนี้ ตัวท่อนี้ด้วยที่อยู่ในเตานี้ ก็ปริมาณในเตาปริมาณถ่านที่ได้ก็น่าจะอยู่ประมาณท่อนนิดๆนะครับ ท่อนนิดๆก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ถ้าเป็นถุงอาหาร ถุงอาหารสัตว์ก็น่าจะ น่าจะไม่เต็มถุงนะน่าจะไม่แน่นนะครับถ้าถังปกตินะครับ ถ้าถังท่อนเดียวธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้สองถุงนี้ได้นะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับเดี๋ยวมา ชั่งกิโลบรรจุดูเลยว่ามันได้ปริมาณ มากน้อยแค่ไหน ครับ สำหรับถ่านที่ได้จากการเผาหนึ่งรอบ ของการเผาหนึ่งรอบนะครับ ก็ บรรจุ อยู่ที่ ถุงละ โลสามนะครับ โลสามขีด มันก็จะได้ อยู่ประมาณ ยี่สิบถุงนะครับอย่างต่ำนะครับ อาจจะมีเกิน แต่ไม่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแน่นอนครับ ถือว่าใช้ได้ทีเดียว ถ้าถุงละยี่สิบถ้าเอา ไปขายถุงละยี่สิบบาทก็จะได้ อย่างต่ำก็คือสี่ร้อยนะครับ ต่อรอบ บรรจุโลสามนะครับ ถือว่าไม่เลวเลย โอเคนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ